รางวัล SET Awards เป็นรางวัลเกียรติยศที่ทรงคุณค่านะครับจัดขึ้นเพื่อเป็นการยกย่องเชิดชู แล้วก็สร้างความภาคภูมิใจให้กับบริษัทจดทะเบียน และผู้ที่เกี่ยวข้องในแวดวงตลาดทุนนะครับ วันนี้เราจะพาไปพูดคุยกับผู้บริหารของบริษัทจดทะเบียนที่ถ้าบอกชื่อแบรนด์แล้วทุกคนร้องอ๋ออยู่แล้วนะครับขนมปังฟาร์มเฮาส์อร่อยแล้วก็อยู่ในตลาดด้วยเนี่ยนะครับมาอย่างยาวนาน
ค่ะ
ปีนี้คว้ารางวัล Commended Sustainability Awards จากกลุ่มรางวัล Sustainability Excellence นะครับวันนี้คุยกับทางกรรมการผู้อำนวยการบมจ. เพรซิเดนท์ เบเกอรี่ หรือ PB คุณอภิเษกธรรมโนมัยครับ สวัสดีครับ คุณอภิเษกครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับก่อนอื่นต้องแสดงความยินดีที่รับรางวัลในปีนี้ด้วยนะครับ
ค่ะ
ถามถึง
ขอบคุณครับ
ความท้าทายหน่อยครับว่าบริษัทมีแผนในการปรับตัวรับมือยังไง กับความท้าทายที่เกิดขึ้นจนนำมาสู่การได้รับรางวัลด้านความยั่งยืน SET Award ในปีนี้ครับ
ครับประเด็นความท้าทายหลักๆก็มีอยู่3เรื่องนะครับเรื่องแรกก็คือเรื่องความปลอดภัยของแล้วก็คุณภาพของอาหารนะครับ ความท้าทายแรกก็คือเพราะว่าเราเป็นบริษัทผลิตอาหาร นะครับก็ทำให้เราต้องเน้นเรื่องความปลอดภัยและความสะอาดเราได้รับ มาตรฐานการรับรองความปลอดภัยอาหารระดับสากลนะครับ FSSC 22,000 เวอร์ชัน6นะครับซึ่งเป็นมาตรฐานใหม่ที่จากองค์กรระหว่างประเทศนะครับก็
ครับ
ปีนี้เพิ่งได้รับแล้วก็เราจะทำให้เสร็จครบโรงงานในปี 72 นะครับ
ค่ะ
แล้วก็อีกเรื่องนึงของเรื่องความสะอาดแล้วก็เราเป็นบริษัทผลิตอาหารก็จะมีเรื่อง food loss food waste ก็พยายามลดครับ เป้าหมายก็คือจะลดให้ได้ภายในปี 72 50% food loss food waste นะครับ
อืม
ต่อมานะครับก็คือเรื่องการจัดการบริหารเรื่องพลังงานนะครับ
ครับ
บริษัทเราเนี่ยเป็นบริษัทที่ทั้งผลิตทั้งขนส่งไปถึงหน้าร้านด้วยบริษัทเราเองทั้งหมดนะครับก็มีรถอยู่1,000 คันเนี่ยก็เรื่องพลังงานเป็นเรื่องสำคัญเราก็มีการจัดการพลังงานในโรงงานแล้วก็นำระบบ IoT ลด การใช้งานเรื่องความเย็นนะครับแล้วก็เมื่อปีที่ผ่านมาปี 2023 เนี่ยได้รางวัลจาก Thailand Energy Award นะครับโดยการเราสามารถลดการใช้น้ำมันนะครับจากรถขนส่งของเราเองนี่แหละก็มีการติดตั้ง GPS แล้วก็ลดน้ำหนักของรถนะครับ
ครับ
ก็
ค่ะ
ได้รางวัลมาเสร็จแล้วก็ปี 2580 นะครับ
ค่ะ
เราตั้งเป้าไว้นะครับว่าจะลดการ ปล่อยคาร์บอนให้ได้ 20% นะครับก็
อา
ตอนนี้ก็มีโครงการต่างๆมากมายเช่น โซลาร์เซลล์รถ EV นะครับแล้วก็
ค่ะ
ลดการใช้พลังงานในโรงงานด้วยนะครับ
ครับ
เรื่องสุดท้ายของเรื่องประเด็นความท้าทายนะครับก็คือเรื่องพัฒนาศักยภาพของพนักงานนะครับตอนนี้เราก็สร้าง
นี่
ESG DNA ให้กับพนักงานทุกคนในบริษัทนะครับก็มีการจาก activity ในบริษัทก็คือส่งรางวัลประกวดเข้ามานะครับ
ครับ
ค่ะ
ก็ทำมา4ปีแล้วก็ทำได้อย่างต่อเนื่องก็ เราได้รางวัล ESG DNA จากเซตนะครับ
ครับ
ค่ะ
ก็ โดยผ่านการ e-learning เนี่ยก็พนักงานก็ให้ความสนใจนะครับ เพราะว่าเราก็เป็นแบบเป็นบริษัทที่ผลิตขนมปังให้คนไทยทั้งประเทศนะครับ
อา
ค่ะ
ครับนี่ก็มีการ upskill reskill
อันนี้ก็คือเรื่อง
ใช่
ด้าน ESG ด้วยนะ
นี่คือ 4 ด้านหลักๆที่ปรับตัวตลอดเวลาเลย
ใช่
ทีนี้อยากให้ทิ้งท้ายนิดเดียวสั้นๆนะคะว่าแล้วเราดูแลผู้มีส่วนได้เสียยังไง แล้วก็ยังรักษาเรื่องของผลการดำเนินงานของบริษัทไปด้วยควบคู่กันนะคะ
ของเราเนี่ยเราจะมีเรื่อง innovation อยู่ตลอดนะครับก็
ครับ
มีพัฒนาสินค้าใหม่ทุกปีนะครับ ปีละ10กว่าตัว20ตัวนะครับก็เน้นเรื่องความสะอาดปลอดภัยอร่อยนะครับ แล้วก็ตอนนี้เรื่องเทรนด์สุขภาพก็เป็นสิ่งที่เรา
ค่ะ
ริเริ่มมาก่อนด้วยขนมปังโฮลวีตของเรานี่เองนะ
ค่ะ
อืม
ครับก็ เราปีนี้นะครับได้ติดตั้งลายผลิตใหม่นะครับมีกำลังผลิต 6,000 ขนมปังแผ่น 6,000 แถวนะครับ ก็ จะทำให้คุณภาพขนมปังเราดีขึ้น แล้วก็
ครับ
ลดการใช้พลังงานด้วยครับ ก็ทั้ง
อา
save cost ด้วยช่วยโลกด้วยนะครับ เราก็ทำทุกอย่างเลย
ครับ
แล้วก็มีการ ปรับปรุงระบบทำความเย็นนะครับ
อืม
ก็น่าจะ save cost แล้วก็ลดการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ได้อีก นอกเหนือจากนี้ก็
อา
มีใช้รถ EV นะครับเดี๋ยวเราจะ
ครับ
ค่ะ
เริ่มใช้รถ EV ภายในปีนี้นะครับ
อาดีเลย
สำหรับรถขนส่งสินค้าเนี่ย
เพราะว่าขนส่งก็เป็นต้นทุนสำคัญเหมือนกันนะคุณ
ก็จะ
ค่ะเดี๋ยวเรารอติดตามนะคะกับ
อภิเษกนะ
ใช่ครับ
การนำเทคโนโลยีอะไรเหล่านี้มาใช้ของทางบริษัทด้วยนะคะ
ใช่ รอดูผลการทำงานด้วยนะครับที่สะท้อนออกมาด้วยนะฮะวันนี้ขอบพระคุณครับคุณอภิเษกครับ
ค่ะ
ได้ครับขอบคุณ
ขอบคุณมากนะคะสวัสดี
ได้ครับขอบพระคุณ
ครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ